สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวหมี่น้ำตกกับกับ Wanida นะคะ เป็นตับหวานนะคะ นี่นะคะ ตับหวานนะคะ <laughs> มาเลยจ้ามากินกับ Wanida เลยนะคะ วันนี้ทำน้ำตกเนาะทำน้ำตกตับหวานนะคะ วันนี้โอ้ยชามใหญ่เลยนะคะ เราต้องเอาชามใหญ่ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาคนเวลาอะไรอ่ะ มันจะไม่เลอะนะคะ ดูสีสัน กลืนน้ำลายเลยนะคะ นี่นะคะ ซดน้ำก่อนนะ อร่อย ขอชิมตับหวานก่อนนะ ตับนะ อร่อย โหจัดจ้านมากเฮ้ย มี ทำรอลูกสาวด้วยนะคะ ลูกสาวกลับจากที่ทำงานเนาะเขาบอกอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยทำ ตับ ดูพริก นานๆกินก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ตับนี่ก็คือหมูที่อ่าที่เขา คนฝรั่งเขาไม่เอานะคะเขาให้ Wanida ไปเอามา Wanida ก็เลยไปเอามาแช่เย็นไว้นะคะตับเนาะ ตับหมูตับใหญ่มากหมูตัวใหญ่ อือหือ หก ยากกระดาษทิชชู่มา เอามือนี่แหละ <laughs> ง่ายๆไม่ต้องพิถีพิถัน มากินด้วยกันเลยจ้า